ชิเมจิอบุตรชายที่หล่อที่สุดในตระกูลเห็ดพ่อเทพบุตรสี่ขาผู้เป็นตำนานนักรักจนมีทายาทมากมายความฝันเดียวของชิเมจินั่นก็คือครอบครองบัลลังก์เห็ดแต่เพียงผู้เดียว
ความ
แต่ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชิเมจิต้องฝันสลายผู้ที่ครอบครองบัลลังก์เห็ดคนปัจจุบันนั่นก็คือเสี่ย
เพราะ
Truffle พ่อของเขาเอง ชิเมจิเคยเปิดสงครามชิงบัลลังก์เห็ดมาแล้วแต่ก็สู้ไม่ได้ ชิเมจิจึงไปฝึกวิชาเพิ่มเติมจากอาจารย์หลอน ฝึกไปฝึกมากลายเป็นก้อนไขมันที่เคลื่อนที่ไม่ได้ อาจารย์หลอนเห็นท่าไม่ดีเลยให้ชิเมจิกิน BuzzNetura Holistic Grain Free สูตรสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านและทำหมันปลาคอสและปลาเชาโอ้ยจะยาวไปไหนเนี่ย อาหารแมวเกรดพรีเมียมที่ออกแบบเฉพาะสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านและแมวทำหมันไม่เติมเกลือควบคุมโซเดียมแมกนีเซียมและแร่ธาตุอื่นๆ
ไม่
ช่วยดูแลทางเดินปัสสาวะ ชิเมจิจะมีหุ่นปังและกลับไปทวงบัลลังก์ได้หรือไม่ เซฟคลิปนี้ไว้และรอติดตามชม